ครับก็ราดน้ำจิ้มบ๊วยเจียไปเลยนะเขาก็ให้มานะ 2-3 ถุง สั่ง3 ชิ้นแล้วก็สั่งเขาก็ให้มา3 ถุงนะครับฉีกง่ายครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงอ่ะอย่างแรกให้กินก่อน ให้ลูกชิมก่อนให้ลูกชายก่อน ให้โอ้โหชิ้นใหญ่มากหนา หนาใหญ่ครับหนาใหญ่ ระวังลองไว้เอานี่ไปลองเอานี่ไปลองเอาไม่เอาถุงไปลองเอาถุงไปลองระวังร่วง ถุงไปลองระวังร่วง
กินเลย
แล้วเราก็สองคนพ่อลูกครับชอบปิกนิกกันบนรถ <laughs> นะไม่ใช่อะไรเพราะว่ามันเย็น นะครับ
กินเลยนะครับ
แต่ละสถานที่ที่เราไปไม่ใช่ว่าจะมีแอร์มีอากาศดีๆร่มๆนะก็เลย กัดเลยลูกกัดเลยครับ แฮ่กึ๊นก็คือกุ้ง
กรอบครับ
ใส่กุ้งผสมแล้วก็มาพันด้วยก็เรียกแล้วฟองเต้าหู้
กรอบนอกนุ่มใน
ถ้าเป็นปูก็จะเรียกหอยจ้อ หอยจ้อหอยจ้อ
กรอบนอกนุ่มในครับ
หอมไหมดมดิดมนี่หอมกุ้งไหม หอมไหมลูกอาหารมายิ้มเลย ครับเดี๋ยวมาลองปูกันโอ้โห เขาให้ซีฟู้ดมาด้วยซีฟู้ดบ้างอยู่นู่นหน้ารถ <laughs> ยังไม่ได้ชิม โอเคครับ